เริ่มต้นอย่างเป็นทางการที่ประเทศอังกฤษในศตวรรษที่ 19 โดยมีการตั้งกติกาและจัดตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษในปี ค.ศ. 1863 นับเป็นจุดกำเนิดของฟุตบอลสมัยใหม่ ก่อนจะแพร่หลายไปทั่วโลกจนกลายเป็นกีฬายอดนิยมในประเทศไทย ฟุตบอลเริ่มเข้ามาในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยผ่านชาวต่างชาติและผู้ที่ไปศึกษาต่างประเทศ มีการตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งสยามในปี พ.ศ. 2459 และเข้าร่วมฟีฟ่าในปี พ.ศ. 2468 จากนั้นฟุตบอลจึงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนเป็นกีฬายอดนิยมของไทยและเล่นกันทั่วประเทศ
ประโยชน์ของการเล่นกีฬาฟุตบอล ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ฝึกวินัย และทีมเวิร์ค คลายเครียด และอาจต่อยอดเป็นอาชีพได้
มารยาทของนักกีฬาที่ควรปฏิบัติ 1. เคารพกติกา 2. เล่นด้วยน้ำใจนักกีฬา 3. ไม่ดูหมิ่นคู่แข่ง 4. เชื่อฟังผู้ตัดสิน 5. มีความรับผิดชอบต่อตนเองและทีม มารยาทของผู้ชมที่ดี เชียร์อย่างสุภาพ ไม่ใช้ความรุนแรง เคารพผู้ตัดสินและนักกีฬา ไม่ก่อกวนการแข่งขัน และรักษาความสะอาดสถานที่ การอบอุ่นร่างกาย เป็นการเตรียมร่างกายก่อนออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ลดความเสี่ยงในอาการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหว